สวัสดีครับน้องหนึ่ง หลังจากที่ได้ทานเอ็งเจิล เฮิร์บกับเอ็งเจิลคาวไป ตอนนี้ก็สั่งเพิ่มอยากรู้ลึกๆนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับพี่หนึ่ง
อ๋อ จากขึ้นต้นไม้ไม่ได้ก็ขึ้นได้ขึ้นต้นทุเรียนได้
เอ๊ะ มันก็แสดงว่าเส้นเรายืดป่ะ
<laughs> มันรู้สึกว่าขามันจากที่ขาสั่นมันไม่สั่น หายสั่น
อ่า อ๋อแต่ก่อนแรกๆเลยมันเกิดปัญหาอะไรครับที่เรากินเข้าไป ไปขึ้นกับตัวเราผื่นหรืออะไร
คือตอนแรกอ่ะขาแข็งแล้วพอกินตัวนี้แล้วขามันก็เริ่ม
อ่า คลาย
อ่า
มันคลาย
ใช่แล้วก็พอกินไปสัก
คือเส้นตึงนั่นแหละ
พอไปกินไปสักพักคันหมดทั้งตัว
อ้าวแล้วอย่างนั้นตกใจไหมฮะตอนที่คัน
แต่ ก็ไม่ตกใจหรอกก็คิดอยู่ว่ายาน่าจะกระทุ้งอะไรสักอย่าง
เอาไปกระทุ้งใช่ไหม คันอยู่นานไหม
ก็ประมาณสักเกือบเดือน
โอ้
เกือบเดือน
นี่ ถ้าเป็นคนอื่นหยุดไปแล้วนะเนี่ย
เป็นหายหายเป็นหาย
เป็นหายใช่ไหม
หาย
อ่ะเดี๋ยวพยายามต่อเพราะว่าเราต้องขับออกให้หมดแล้วมีอาการอื่นอีกไหมพี่น้องหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
ยาปวดเอว
ปวดที่ปวดเอวหาย
ปวดอะ
เท้านิดนิดหน่อยหน่อย
แต่เรารู้สึกได้ว่ามัน
ปวดเอวนี่ปวดมานานแล้ว
อ๋อเป็นกี่ปีละ
ออก ปีได้แล้วมั้ง
3 ปี
ที่ปวดเอวเนี่ยปวดนานมาก
โอ้ แต่ตอนนี้คลาย
แล้วก็พยายามออกกำลังกายตลอดแต่ว่ามันก็ยังไม่หายแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่ใช่คลายตอนนี้มันหาย
อ่า หายเลยเหรอ
หายปวดเอว
แม่เจ้าหายเลย <laughs> แล้วภายในเป็นไงบ้าง
หายปวดเอวเลย ภายในหมายถึงไม่มีอะไร
ไม่มีเนาะ
ไม่มีอะไร
การปัสสาวะการขับถ่ายอะไรโอเคหลับดี
อ๋อถ้าเรื่องปัสสาวะกลิ่นเหม็นมากขึ้น
ตอนที่เรากินใช่ไหม
<laughs> ใช่
ดีแล้วดีแล้วเพราะว่าของพวกนี้เราก็ไม่อยาก
น้ำปัสสาวะออกมานี่จะฉุนเลย
จะรู้เลยเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เก็บไว้ข้างในเนาะของอะไรไม่ดีให้มันล้างออกให้หมด
จ้ะ
เออก็
จากไม่เคยขึ้นต้นทุเรียนมา3-4 ปีแล้ว
เออ
ปีนี้ขึ้นได้อายุเยอะ
กี่
ขึ้น
ขวบเหมือนกี่ขวบแล้วอายุเยอะ
<laughs> 55แล้ว
เออ55ก็ยังน้องผม
<laughs>
<laughs> โอเคก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า